ขอใบมะกรูดหน่อยครับ อืม โอเค อือหือ ใบอ่อนด้วย โอเค นี่มะเขือมะเขือ เห็นมะเขือไหม ตะไคร้หน่อย ตะไคร้หน่อย โอ้ย อืม โอเค สองต้นพอละ วันนี้ฝนตกครับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงเม็ดฝนไหม หั่นตะไคร้ก่อนครับ อืม กระเทียม พริก แล้วเราก็ตำนะครับผมเพื่อนๆ ตำเลยนะครับ ได้ละ ประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไร จุดแก๊ส ตั้งกระทะ พามออยล์ น้ำมันน้ำมันลงไป แค่นี้พอมั้งนะครับ ใส่นิดเดียว หมูมีนิดเดียวครับเมื่อวานทอดกันเกลี้ยงเลย ไม่มีหมูเหลือเลย เหลือนิดเดียว คั่วไป คั่วไปคั่วไป หมูมีสิบชิ้นเองครับ ซี่โครงหมู วันนี้ก็ไม่ค่อยแข็งครับซี่โครงหมูไม่อ่อนเท่าไหร่ อืมนะครับผม หอมหอม ใส่น้ำปลาไปหน่อย นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย นิดหนึ่ง นะครับ ใส่ไปเลยทีเดียว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยหน่อย อืม ใส่น้ำไป อืม ตุ๋นมาสักสิบนาที สิบนาที ว้าว โอเค เคี่ยวน่าดีละ ใส่ตะไคร้ไปเลยครับ นะครับ อืม บอกแก๊สนิดนึง นะครับ ใบมะกรูดฉีกไปเลยครับ ใบอ่อนๆใบอ่อนๆเก็บหน้าบ้าน ได้เคี้ยวไปด้วยดิ มะกรูดเยอะๆ โอเค เรียบร้อย ต้องอร่อยชัวร์ ปิดแก๊ส ไม่อร่อยไม่รู้ไป อืม กินตะไคร้ ใบใบมะกรูดนะครับอืม โอเค ควันขึ้นเลยฮะ เรียบร้อยครับผม ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ครับผัดตะไคร้ นี่นะครับผมโอเคนะครับไปกินข้าวด้วยกันจ้า ครับผมซี่โครงหมูผัดตะไคร้เพื่อน ข้าวร้อนครับข้าวหอมมะลิอย่างดีแจ่วบองแจ่วบองแล้วก็นี่ฮะ ตัวตัวดีเลยอันนี้มีประโยชน์มากว่ามะเขือพวงอ่ะมามาทานข้าวครับผม ข้าวด้วยกันจ้าเปิดเพลงเบาๆเนาะ อืม อืม เนี่ยสมุนไพรฮะสมุนไพร อืม หอมหอม หอมตะไคร้ดี อืม ของดีมีประโยชน์เนี่ยเนี่ย นะ กินต้องกินฮะแต่ว่าโตไม่ทันก็ไม่มีจะกิน แจ่วบองเนี่ย อืม คู่กันเลยเพื่อนๆ อือหือ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ครับเพลงจาก YouTube อืม อืม มาเพื่อนๆวันนี้เห็นหน้าเห็นหน้า เห็นหน้าพร้อมกับด้วย หวานหวานเค็มๆ แจ่วบอง แจ่วบองยายตุ่ม กินกับมะเขือพวงผ่านเลย อืม อืม